รองคู่เอกของรายการศึกวันทรงชัยครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณจัด เก็บได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันหกร้อย ต่างชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนครับ มาดูนักชกมุมแดงครับปืนกลตอสุรัตน์เจอกับเพชรเมืองชลพอสวนทอง หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับ ค่าตัวอยู่ในระดับประมาณสัก สามสี่หมื่น บาทครับ นี่ครับเพชรเมืองชลพอสวนทองครับ อดีตแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของราชดำเนินครับ ปล่อยตัวยกสามมาครับราคาเสมอเพชรเมืองชล กรรมการณรงค์ธนจันทร์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับมวยคู่นี้พิกัดเท่านะครับหนึ่งร้อยสิบสองครับนี่ปืนกลประเภทฝีมือจัดจ้านอาวุธหลากหลาย แต่ก่อนนี่เตี้ยสั้นครับทุกวันนี้ก็เริ่มยืดขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วครับปืนกล มันสมองดีครับกระดูกมวยไม่ต้องไปพูดถึงครับ ในสายศึกโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนี่โอ้โหเจอมาหมดแล้วครับ นักชกในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันครับ แข้งขวาครับเพชรเมืองชลครับ โอ้โหซ้ายครับเจอฮุกซ้ายของเพชรเมืองชลครับ ปืนกลเจอขวามาโต้คืนด้วยซ้ายครับปืนกลครับ นะปัจจุบันในชื่อปืนกลก็มีอยู่สองคนแหละครับปืนกลตอสุรัตน์คนนี้แล้วก็ปืนกลเล็กนครศรี แข้งขวาคนละศึกนะครับปืนกลตอสุรัตน์นี่ทรงชัยครับปืนกลเล็กนครศรีนี่เกียรติเพชร แข้งซ้ายอืมอยู่เก็บอาวุธได้ครับเพชรเมืองชล อ่าถีบหมุนครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้แข้งขวาเตะไม่เข้าครับ แข้งขวาไปครับปืนกลเจอขวาของเพชรเมืองชลแล้วเกี่ยวทันควันครับ นี่แหละครับเรื่องสมองมวยไม่ต้องไปพูดถึง สมองมวยดีแน่นอนโอ้โหวางซ้าย ซ้ายหลุดฮุกซ้ายแทงเข่าขวาครับเพชรเมืองชลครับตีเข่าซ้ายไปครับ หมดยกครับ อืมแลกกันมันหยดติ๋งจริงๆ เอกบางไทรครับ ประธานกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยครับลูกพี่ของเพชรเมืองชลครับ ต้องออกมา สอนแล้วครับแหมขวายาวๆครับไม่ต้องไม่ต้องขี้เกียจครับขยันเข้าไว้ครับสาดยาวๆไปเลย มวยคู่นี้นี่ชิงจังหวะกันออกอยู่แล้วครับอ่าแข้งขวาครับปล่อยตัวยกสี่มาครับ มีอัดฉีดให้กับปืนกลหนึ่งกำปั้นทองหนึ่งบาทด้วยครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่เพชรเมืองชลราคายังแข็งนะครับต่อ ต่อห้าสองทีเดียวครับ แต่ว่าหงายท้องลงไปแล้ว แข้งซ้ายครับปืนกล ต่อแพงครับต่อแพงครับ จะว่าไปแล้วก็ต่อแพงครับยกสามก็ยังไม่ได้เหลื่อมอะไรกันมากมายนักเอาแข้งขวามาดูครับปืนกลเก็บอาวุธครับ แล้วคืนด้วยแข้งซ้าย เอาแข้งขวาดันล้มไปเลยครับเตะสูงครับ แข้งขวามาคืนด้วยซ้าย ขวาครับเก็บอาวุธได้ครับเตะหลุดเจอแข้งซ้ายครับ แข้งขวา อ่าขวาครับดันล้มอีกแล้วครับ ต่อยขวาลำตัว ง้างแข้งขวาไปคืนด้วยซ้ายครับ แม่โต้ทุกลูกครับปืนกลอ่าต่อยขวาลำตัวครับเพชรเมืองชลครับ ปืนกลแข้งซ้าย ทีขวาครับเพชรเมืองชลก็เปิดเกมนะครับเพชรเมืองชลครับเนี่ยครับ แต่ว่าแม่แข้งขวานี่ปืนกลเขายกซ้ายบังนี่ครับ อ้าวก็มีหลุดบ้างครับนี่คราวนี้ได้เต็มชายโครงเตะหลุดเจอฮุกซ้ายครับ ไม่ต่อเนื่องครับแม่ฮุกซ้ายได้ก็จะมีแข้งมาต่อ แข้งขวาครับ ขวาคืนซ้ายครับปืนกล รับขวาแล้วคืนซ้ายอ่าขวามานี่เก็บอาวุธได้ครับปืนกลครับเจอซ้ายคืน โอ้คู่ขี้ใกล้เคียงครับกรรมการปวดหัวครับมวยทรงนี้ ถีบ โอ้แข้งซ้ายครับ ชิงออกก่อนครับเอาซ้ายได้ครับปืนกลครับ แข้งซ้ายไปคืนด้วยขวา ซ้ายหลุดครับอ่าได้ซ้ายมาที โยกเข้าไปครับเพชรเมืองชล แม่เตะไม่เข้าครับเตะไม่เข้าครับ ธรรมดาที่ไหนแหละครับปืนกลนี่ประเภทกระดูกต้มซุปไม่เปื่อยเหมือนกันครับ ถีบทำลายจังหวะไว้ ดูครับจังหวะออกแข้งดีครับหมดยกสี่ฮะ สถานการณ์เปลี่ยนแล้วครับ ปืนกลต่อสุรัตน์พลิกกลับมาต่อสิบหนึ่งครับ อ่าต่อยล่างสลับบนแล้ววางแข้งตามครับแต่ว่าเจอแข้งซ้ายของปืนกล ถีบไปครับปืนกลครับ อืมสองแข้งนี้ไม่เข้าเลยครับ ไม่ได้กินปืนกลง่ายๆครับ เรื่องของหลักเหลี่ยม ฮุกซ้าย แข้งขวาก็ไปปลายเท้ากองเชียร์ไม่มีแล้วครับตอนนี้ อ่ากองเชียร์เพชรเมืองชลนี่หันไปจ่ายตังค์แล้วครับ พยายามใช้หมัดมาช่วยฮะ รัดไว้ครับเผาเวลาครับปืนกลครับ จากนั้นก็เดินจงกรมแล้วครับหมดยกครับ ปืนกลก็อายุน้อยกว่าหน่อยครับไม่กี่ปีครับ กรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับรวบรวมคะแนน สี่เก้าสี่แปดครับสมบูรณ์ประภาวงศ์สินชัยจุลวงศ์และไพฑูรย์กบกลางครับชูมือไปที่ด้านของมุมแดงครับ ปืนกลต่อสุรัตน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรเมืองชลพอสวนทอง